โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โรงเรียนสอนเปียโน ภรรยาผมเป็นครูสอนเปียโน และก็ยึดอาชีพนี้มาตลอดตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆ นับถึงวันนี้ก็ประมาณ สามสิบ ปีแล้ว ดังนั้นผมจึงรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนการสอนเปียโนอยู่บ้าง แม้ว่าโดยส่วนตัวจะไม่มีความสามารถทางด้านดนตรีเลย ไม่ว่าจะเป็นเปียโนหรือดนตรีอย่างอื่น เหตุผลที่ผมไม่มีความสามารถหรือมีความรู้เกี่ยวกับดนตรีเลย ส่วนหนึ่งก็คือในช่วงวัยเด็กฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน ทำให้เราไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องดนตรี ไม่ว่าจะชนิดไหนมาเล่นได้ ดนตรีในสมัยนั้นยังถือว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย และเปียโนนั้นเป็นราชาของดนตรีที่หรูหราและฟุ่มเฟือยที่สุด เพราะเครื่องเปียโนมีราคาแพงมาก นอกจากนั้นการเล่นเปียโนให้เป็นและเก่งนั้นต้องอาศัยการเรียนและการฝึกฝนอย่างหนักและนานมาก แถมค่าเรียนก็แพงกว่าการเรียนดนตรีอย่างอื่น ในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และเป็นช่วงที่ลูกผมยังเล็กนั้น ผมจำได้ว่าเป็นช่วงที่การเรียนเปียโนเริ่มเป็นที่นิยมขึ้นมาก ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะลูกของคนยุคเบบี้บูม ที่เป็นคน Gen Y เริ่มเกิด พ่อแม่ของเด็กยุคนี้เริ่มจะมีฐานะดีขึ้น เนื่องจากการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทย พวกเขามีลูกน้อยและอยากสร้างลูกให้เป็นอัจฉริยะ หรือทำให้ลูกมีความสามารถและมีความสุนทรีกับศิลปะ และพวกเขามีความเชื่อว่าดนตรีนั้นมีอิทธิพลอย่างสูงต่อพัฒนาการของเด็ก ดังนั้นการให้ลูกเรียนเปียโนจึงเป็นสิ่งที่คนทำกันมาก บ้านไหนของคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูง ที่ลูกสาวไม่เรียนเปียโนนั้น บางทีอาจจะถูกมองว่าเชย หรือไม่ค่อยทัน ไปเลยก็ได้ และนั่นก็คือยุคบูมของการเรียนการสอนเปียโน โรงเรียนสอนดนตรีที่มีเปียโนเป็นคลาสใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นมาก ครูเปียโนมีงานสอนเต็มเวลาไม่ต้องง้อโรงเรียนหรือนักเรียนเลย เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเร็วๆนี้สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปมาก วัฒนธรรมป๊อปเข้ามาแทนที่วัฒนธรรมรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ต้องการย่นระยะเวลาแห่งความสำเร็จในชีวิตให้เหลือสั้นที่สุด ดังนั้นอะไรที่ทำได้เร็วใช้เวลาน้อยจึงเข้ามาแทนที่สิ่งที่ต้องใช้เวลามาก คนรุ่นใหม่ไม่สามารถรอหรือต้องทุ่มเทความพยายามมากเกินไปในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นการเรียนเปียโนจึงค่อยๆจางหายไปในแวดวงคนรุ่นใหม่ และนี่ก็อาจจะรวมไปถึงกิจกรรมทางศิลปะที่ต้องใช้เวลามากในการฝึกฝน เช่นการเต้นบัลเล่ต์หรือกิจกรรมอื่นๆในทำนองเดียวกัน เด็กรุ่นใหม่เขาไปเรียนอะไรกัน ผมเองก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ภรรยาผมบอกก็คือ พวกเขาไปเรียนการร้องเพลงสมัยใหม่แบบที่ผู้เข้าแข่งขันประกวดแนว เอ เอฟ หรือ Academy Award ทำกัน บางคนก็ไปเรียนการแสดง เผื่อว่าจะมีโอกาสเข้าไปแข่งขันหรือเข้าวงการบันเทิงในอนาคต ดนตรีเองก็อาจเน้นไปที่เครื่องดนตรีที่สอดคล้องกับดนตรีสมัยใหม่ที่สามารถโชว์ได้ เช่นกีตาร์หรือกลองเป็นต้น ส่วนเปียโนนั้นดูเหมือนว่านักเรียนจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ และโรงเรียนเองก็อาจจะไม่ทำกำไรอย่างที่เคย และอาจจะต้องลดขนาดลง เนื่องจากค่าเช่าพื้นที่ในห้างมีราคาเพิ่มขึ้นทุกปี มองไปแล้วนี่คืออุตสาหกรรมที่กำลังค่อยๆตกต่ำลงอย่างไม่หวนกลับ ผมถามต่อว่าแล้วใครหรือกิจการอะไรมาแทนที่โรงเรียน คำตอบก็คือน่าจะเป็นร้านเสริมความงาม ซึ่งเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวนี้คนไปเสริมแต่งแต่งตามร่างกายให้สวยขึ้นมาก ถ้าอยู่ในแวดวงบันเทิงแล้ว แทบจะทุกคนต้องทำ คนธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ทำกันมาก เพราะรู้สึกว่าทำแล้วเห็นผลทันที คนไม่รู้สึกว่าการทำศัลยกรรม หรือเติมสารต่างๆเข้าไปในร่างกาย เป็นความเสี่ยงอะไรมากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับความสวยงามที่จะได้รับ แถมราคาก็สมเหตุสมผล สถานเสริมความงามนั้นสามารถที่จะจ่ายค่าเช่าที่แพงๆได้ ในขณะที่โรงเรียนสอนเปียโนนั้นรับไม่ไหว เหตุผลหลักก็คือธุรกิจเสริมความงามนั้นกำลังเป็นธุรกิจที่เติบโต มีคนเข้าเต็มร้าน ในขณะที่โรงเรียนสอนเปียโนนั้นเป็นธุรกิจที่กำลังตกต่ำ นักเรียนน้อยลงเรื่อยๆ ผมนึกต่อไปถึงเรื่องของโรงเรียนสอนหนังสือสายสามัญตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษา แล้วก็ทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมโรงเรียนติวจึงเจริญรุ่งเรืองและอยู่ได้มายาวนานมาก แถมทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ เหตุผลก็คือพวกเขาสอนเร็ว มีเป้าหมายชัดเจน เพื่อให้สามารถทำข้อสอบได้ดีขึ้น ทำคะแนนได้สูงขึ้น และสามารถสอบเข้าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ตรงกับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการอะไรที่เร็วและได้ผลทันที พวกเขาไม่ต้องการอะไรที่อาจจะหนักแน่น และอาจจะมีประโยชน์มากกว่า หรือดีกว่าในอนาคตที่ยังมองไม่เห็น การประสบความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อยของไอดอลที่พวกเขาเห็นจากสื่อสมัยใหม่ที่เปิดกว้างนั้นทำให้พวกเขาต่างก็ต้องการที่จะเดินทางสายตรง พวกเขาคิดว่าการสร้างฐานที่หนักแน่นนั้นอาจจะเสียเวลาเกินไป ที่เขียนมาซะยืดยาวนั้นหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการลงทุน คำตอบของผมก็คือผมกำลังจะอธิบายว่านี่คือการวิเคราะห์หุ้นหรือกิจการที่กำลังค่อยๆถดถอยลงอย่างต่อเนื่องและยาวนาน มันกำลังตกต่ำลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมและสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย และในที่สุดธุรกิจก็อาจจะอยู่ไม่ได้ และในลักษณะแบบนี้โอกาสที่กิจการจะฟื้นตัวกลับมาอาจจะยาก ไม่เหมือนอุตสาหกรรมที่เป็นวัฏจักรที่ในที่สุดธุรกิจก็จะกลับมาได้ดีอีก ถ้าลองมาดูธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงเร็วๆนี้ก็จะพบว่ามีธุรกิจหลายอย่างประสบกับปัญหายอดขายไม่เพิ่มและกำไรตกลงมาอย่างน่าใจหาย ทั้งที่เคยเป็นกิจการที่มีรายได้เติบโตโดดเด่น รวมถึงกำไรที่โตต่อเนื่อง เป็นหุ้นที่เป็นขวัญใจของนักลงทุนแบบ VI แต่ในขณะนี้ต้องเผชิญกับคำถามสำคัญที่ว่าธุรกิจนั้นกำลังตกอยู่ในสภาวะที่จะตกต่ำลงยาวนานจนยากที่จะฟื้นตัวกลับมาหรือไม่ ตัวอย่างก็เช่น ธุรกิจขายเครื่องและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ไม่อิงอยู่กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือใกล้เคียงอย่างอื่นเลย ที่กำลังถูกแย่งชิงจากผู้ขายสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต รวมถึงจากผู้ผลิตและผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเองที่เข้ามาเปิดร้านแข่ง อีกหนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจร้านขายหนังสือที่เป็นเล่ม มีหน้าร้านขนาดใหญ่ที่กำลังถูกแย่งลูกค้าโดยสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่มีประสิทธิภาพสูงและขายถูกกว่าทำให้คนอ่านหนังสือเล่มน้อยลงไปเรื่อยๆ หรือธุรกิจผลิตและขายถ่านหินนั้นที่กำลังถูกคุกคามจากก๊าซธรรมชาติและแหล่งพลังงานทดแทนอื่นๆที่สะอาดและบางทีราคาก็ถูกกว่าทำให้ปริมาณการใช้ถ่านหินไม่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับราคาที่อาจจะไม่ปรับตามราคาพลังงานอย่างอื่นเท่ากับที่เคยเป็นมาซึ่งอาจจะส่งผลให้ธุรกิจนี้ตกต่ำต่อเนื่องยาวนาน เป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าธุรกิจไหนที่เราสงสัยจะกลายเป็นธุรกิจตะวันตกดิน แน่นอนในช่วงต้นๆของยอดขายและกำไรที่ตกต่ำลง ส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้ชัดเจนก็ต่อเมื่อเวลามันผ่านไปยาวนาน ยอดขายและกำไรมันลดลงไปมาก จนกิจการแทบจะไปไม่ไหวแล้ว ซึ่งถ้าถึงวันนั้นราคาหุ้นก็อาจจะตกลงไปมาก จนทำให้การลงทุนกลายเป็นหายนะ หน้าที่ของเราในฐานะนักลงทุนก็คือเราต้องรู้สึกตัวให้เร็วที่สุด ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรม มีการเปลี่ยนแปลงอะไร หรือที่ทำให้ยอดขายและผลประกอบการออกมาไม่เป็นไปตามคาด การได้สัมผัสกับธุรกิจโดยตรงจะช่วยเราได้มาก ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร